นอกจากแก้วและเบสที่เป็นตัวเดินเรื่องแล้วนะคะ ในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยยังมีตัวละครที่มาสร้างสีสันเรียกเสียงหัวเราะให้แฟนๆได้มีความสุข งานนี้เบสเขาก็เล่าถึงการร่วมงานกับทีมนักแสดงอย่างป๋อมแป๋ม น้องเฟิร์ส ที่เล่นด้วยกันแล้วมันสนุกเข้าขามากเลย
ในเรื่องผมก็จะมีแก๊งเพื่อนนะครับ แล้วก็มีครอบครัวคือพี่ปูพี่จอย มีแก๊งเพื่อนแล้วมีพี่เชน พี่ปอมแปมด้วย สามคนใช่ ก็สนุกครับ ผมว่าเรื่องนี้มัน มันมีความเซอร์ไพรส์จากนักแสดงเยอะ ทั้งนักแสดง ที่เป็นแก๊งเพื่อน ทีมพ่อแม่หรือว่าทีมเราสองคนมันก็จะมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ครับ แล้วเรารู้สึกว่านี่ เวลาเราได้ถ่ายด้วยกันมันมันมีความสนุก แล้วมันได้เจอความใหม่ของการถ่ายทำอยู่ตลอดเวลามันเลยสนุกครับ
ใกล้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้นายเจตหนุ่มแสนดีเขาจะขอยัยตัวร้ายแต่งงาน แต่งานนี้นายกระจั๊วะจะต้องทำอย่างไรล่ะเนี่ย
ยายอ้วก
ไอ้กล้วย
แล้วนี่อะไรเนี่ยคุณ
ทำแคปซูลไง เราจะเอาจดหมายฝังลงไปในนี้ และอีกสองปีค่อยมาเปิดอ่านพร้อมกัน
แต่งงานกับพี่นะคะ
ติดตาม My Sassy Girl ยัยตัวร้ายกับนายกระจั๊วะออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะ เวลา สองทุ่มทางช่อง True Asian More หมายเลข หนึ่งสองศูนย์ แล้วก็ สองสามเก้า และสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ทาง True Visions Now และ True ID Plus ค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ